พอครัวมาแล้วนะคะนี่ ผัดเผ็ดปลาดุกเด้อค่ะเด้อ ค่ะเดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้หัวหน้าคอยก่อน
เอา ไปล้าง อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะ เดี๋ยวหล่นลงไปได้มาโตนะ น้ำพึ่งพอดี
เร็วลูกไหม
ไม่เป็นไรเนี่ยได้ลอกไปไปลอกตอนเย็น ไปลอกตอนเย็นประมาณบ่ายสามโมงลง วัน ลอกกันบ้าง
ป้าถอน
อ่ะเปิดหัวแก๊สด้วย
เปิดแล้ว
เปิดแล้วก็ปล่อยแก๊สด้วย
แล้วนี่ไง
ฮะ
เปิดแล้วอ่ะ
เชฟทำอะไรกิ้น
โอ พัดลมเพื่อนหนูให้นะนี่ สีเขียว ยกลังเลย
น่ะ อะไรเห็นไหม
ครับ
เอายังไงจะเอาออกได้แล้วเนี่ย
เอาคือเอา
กระจุกนี่
มันถึงมันเมียนบ่
มันหมุนชี่เอามาทำเร็วร้อน เขาไม่ทาปานนั้นหรอกปอ
มันแห้ง
ไม่แห้งแล้วเปียกปานนั้นน่ะ มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกเลย
เยอะ
ตัวนี้นะเอาไว้ข้างในคายแล้วเอาตัวตัวนี้ออก
พวกเราเนี่ยของพวกเรา
อื้อหือ อันนี้มันอยู่ในแม่นบ่
อย่าเถียงนะ
กินหมากินขี้มันอะไรได้ เราเราเราในการไม่ เรา ที่เราโมโห
พี่โจพี่น้ำกินเราอยู่นี่ แกลอน
ใช่ป่ะ
ค่ะ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมาก็ได้มูลตัวเดียวนี่แหละ มูลหนูนั่น
ทำไมลูกทำไม ทำไม
โอ้โหหนูก็เลือกได้สีเขียวจริงๆเลยนะพี่โจเนี่ย โอ้โหได้กะ เห็นไหมชูรสน้ำตาลเรา เกลือชูรส น้ำตาลอยู่บนนี้อ่า บิ๊กบิ๊ก นะ เร็ว มาเร็ว ลุก ไม่กินอีกโอ้เลือก โอ๊ต ก็จะหาผู้จัดการคนไม่เห็นโทรทัศน์คน ค่ะนี่ก็เอาเลยเด้อค่ะเด้อผัดพริก คือแห้งแท้วน่ะ
ใช่แล้วก็ให้เข้าเนื้อเข้าหนังนิดนึง
บ่ยังไม่เข้าเนื้อเข้าหนังบ่
เข้าเนื้อเข้าหนัง นิดนึง
อืม น่าเสียเอากระทะใหญ่หันมาลงเนาะ
นี่แหละ
ใส่หัวกระชายลงไป
ใส่กระชายลงไป
แล้วก็ใส่ใจลงพอดีเลย
แล้วก็ใส่ใจอีกนิดนึง
พอดีแซ่บ จะขึ้นสดก็จะไปข้างหน้าอย่างนี้ขึ้น เออ ค่อยบ่เคยเฮ็ดกินเด้อแบบนี้น่ะเด้อ
ครับ
อืม น้ำมะขามไม่ใส่อีกแล้วบ่
พอแล้ว ใส่มากมันมันจะเปรี้ยวเกิน นิดนึงจะได้มีน้ำขลุกขลิก
เนาะ
จะได้มีน้ำขลุกขลิก
สมพอเมียเจ้าแพงเจ้าหันแล้วคือพี่โตคือพี่แหวงว่าวหันแล้วเนาะ เนาะพี่แหวงเนาะ ข่าวตำราเจ้าพอดีเลย ป่ายจวะลาววัสัน
พี่แหวนแกมั่ว
แม่นบ่
ครับ สตอ
ปานดาราแท้เนาะเฮ้ยน้ำหอมนี่
สตอลืม
เอาอะไรอีกคะ
พี่แหวนชอบมั่วไปวัน
ไม่ดูไม่ดู ไม่ดู แต่โปรเจกต์ที่จะเป็นพยานที่เป็นคดีข้าง ข้างข้างสัญญา เขาบอกเขาบอก แก ถ้าเขาแกแกรู้สึกดีมากคือไป อาจจะอาจจะที่เขาทำเลยแบบเราแบบ บ๊ายบาย ได้โอเคได้ได้
โอ้สุดยอด
เนาะได้การแบบนี้หนูก็ยังว่าให้หนูทอดถ่าอยู่บ่หนูเลยกลัวไว้ถ่า บางเทื่อผัดจากผัดเปียก ผัดเปียกบ่แซ่บซ้ำผัดทอดซ้ำเนาะพี่โจเนาะ
ใช่ครับ
สุดยอด
ขาดอะไรป้าถอน
ฮะ
มันขาดอะไร
จากแล้วใบกะเพรา
ขาดความอร่อยอะ
<laughs> คันพี่โจบ่อร่อยแล้วหนูสิไปซ้ำได้ละบัดนี้ มาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ
ครับ
เห็นไหม ถ้าเกิดผมไม่ตัดสินใจพิมพ์เนี่ย
ฮะ
มันยาวแล้ว มันจะออกข่าวเที่ยง ผมจะราชนะผม
อืมจะเอาตอนไหนก็เอาบอก ค่ะดีค่ะขอบคุณผู้จัดการ สำหรับอาหารทุกๆคนด้วยค่ะเด้อแม่ เอฟ ซี ค่ะขอบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นแต่แซ่บ ผักกะเพราโรยหน้า ของหนูไอสุกเลยได้ผักกะเพราหนู
ผมผมว่ามันมันมันเราปิดแก๊สก่อนแล้วก็เอากะเพราลงมาถอนมันจะพอดี กลับ กลับ มันก็จะพอดี พอลวก
พอดีกรอบๆอันนี้นะคะเอิ้นพ่อครัว สุดยอดเลยของคอยในเปิลละปะละ
นี่แหละ เสร็จแล้ว
พี่โจเอาใส่หม้อแล้วเลยไหม
ห่อไหน
หม้อนี่นะ
อ่า เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็สิเก็บอุปกรณ์
แล้วเสร็จแล้ว
เข้าตู้เย็นก่อนนะ คนไทยเขากินหัวกระชายนะถ้าไม่ใส่ไม่แล้วนะ
เออ
ยอดครอบครัวเรา
คลิปป่ะป้าถอน
คลิป
อ่าใช่แล้วต้องทำคลิป เรียบร้อย ป้าถอนเคลียร์เองนะ
จ้า เดี๋ยวรอพี่นอนมาเพิ่นบ่จังกิน
อ่า
หรือว่าจะได้
รอนอกจากแล้วเดี๋ยวก็มาไม่เหรอเด็กๆอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็มาแล้ว
เดี๋ยวเด็กๆก็มา
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเมนูนี้ค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ พ่อครัว นี่ มานี่เดี๋ยวน้องนอนมาก่อนค่อยกินข้าวพร้อมกันเลยเนาะค่ะนะคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ